สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้แก้วมีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับการยืนยันใบหน้า โครงการคนละครึ่งสำหรับท่านใดที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ ไม่ต้องเออตกใจนะคะ เราสามารถไปยืนยันที่ตู้ ATM ของกรุงไทยนะคะ เป็นตู้สีเทาที่มีเครื่องหมายด้านล่างว่า Confirm ไอ ดี นะคะ เดี๋ยวไปยืนยันยังไงนั้น เดี๋ยวแก้วพาไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามา ค้นหาช่องทางนะคะในการหาตู้ ATM สีเทา สามารถนะคะค้นหาตู้ ATM สีเทานะคะที่ Google Map นะคะ พิมพ์ไปว่า ATM กรุงไทยยืนยันตัวตนค่ะ เดี๋ยว Google Map นะคะจะนำเราไปที่ตู้นะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ นำบัตรประชาชนไปด้วยนะ ค่ะ เมื่อเรามาถึงตู้ ATM แล้วนะคะ เราก็เลือกเมนูยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะคะ ก็กดปุ่มทัชสกรีนหน้าจอว่ายืนยันตัวตนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะต้องทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เมื่อเรากดปุ่มยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะคะ จะขึ้นมาหน้านี้คำรับรองในการดิฟชิปนะคะ เพื่อทำการพิสูจน์ตัวตน เราก็เขียน เราก็กดหน้าจอไปว่ารับทราบและรับรองค่ะ และหน้าถัดไปนะคะ ก็จะขึ้นมาว่ายินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน เราก็คลิกไปว่ายินยอม และเมื่อเราคลิกยินยอมเสร็จนะคะ หน้าถัดมานะคะ เขาก็จะให้เราเสียบบัตรประชาชนของเราเข้าไปนะคะ เราก็ทำการเสียบบัตรประชาชนของเรานะคะ จะมีช่องเสียบอยู่ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วหน้าจอก็จะขึ้นเป็นหน้าถัดไปนะคะ ค่ะ เมื่อเราเสียบบัตรเสร็จนะคะ ธนาคารตรวจสอบข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะให้ท่านเอาบัตรออกนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ กระบวนการในการยืนยันตัวตนค่ะ ง่ายๆมากๆเลย เมื่อเราทำการยืนยันข้อมูลเสร็จนะคะ เราก็รอประมาณหนึ่งวันนะคะ ให้ทางธนาคารประมวลผล เสร็จแล้วเราก็ค่อยเข้าไปยืนยันอีกรอบนะคะ ที่แอปเป๋าตังนะคะ เพื่อเข้าใช้ G Wallet เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจง่ายๆนะคะ สำหรับท่านใดที่มีผู้สูงอายุเราก็สามารถพาท่านไปทำได้ที่ ตู้สีเทานะคะ ของแก้วเองนะคะ ของแม่เนี่ยยืนยัน ทางใบหน้าไม่ได้ ก็พาท่านไปทำมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดมีข้อสงสัยก็สอบถามไว้ได้เลย วันนี้ขอบคุณและฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอดีๆอีกนะคะ วันนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบาย